น้องสุนัขตัวนี้เขามีปัญหาเรื่องผิวหนัง เพราะนั้นผิวหนังเนี่ยก็จะส่งผลให้รูหูเนี่ยมีการลอกตัวทำให้เป็นแฉะๆเหนียวๆแบบนี้ อันนี้เราจะเคลียร์ตรงนี้ให้แห้งนะคะ แล้วก็เคลียร์ให้สะอาด โดยใช้น้ำยาเช็ดหูตัวนี้นะคะ นี่ cotton bud อ่ะพร้อมค่ะ วิธีการก็คือเอาก้าน cotton bud นะคะ ชุบน้ำยาเลยค่ะ สองข้างนะคะ เช็ดไปเลย หูสุนัขเนี่ยเขาจะไม่เหมือนหูเรานะคะ สามารถทำความสะอาดเข้าไปได้ถึงลึกนะคะ ข้างในจะเป็นแบบฉากนะคะ เป็นเหมือนตัว L อะค่ะ เวลาทำความสะอาดเข้าไปเนี่ย ยังไงก็ไม่ถึงแก้วหูนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนกลัวนะคะ ใช้วิธีการหยดน้ำยาลงไปก็ได้ เพื่อพอน้ำยาลงไปเนี่ยเขาจะไปละ ละลายพวกขี้หูที่แข็งๆ แล้วน้องหมาสะบัดออก มันก็จะไหลออกมาแล้วเราก็ค่อยใช้ cotton bud เคลียร์ ขอดูปลาย cotton bud หน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ขอดูปลาย cotton bud เนี่ยค่ะ มันจะเป็นดำเหลืองเหลืองๆเนี่ยค่ะ โอเค ต่อเลยนะคะ นี่ถือว่าหูแฉะนะคะ เดี๋ยวจะเคลียร์ทำความสะอาด โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทำให้ครบทั้งสองข้างนะคะ เป็นอันเสร็จไม่ยากเลยค่ะ สามารถทำได้ทุกครั้งหลังอาบน้ำนะคะ จะพอสบายหูไหม